View Camp สวัสดีครับ จากคราวที่แล้วที่เรา DIY เอาเรือไม้มาทำเป็นเรือไฟเบอร์นะครับ คราวนี้ถ้าเราทำเรือเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องหาเครื่องมาเกาะนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยไปหาเครื่องได้มาครับ เป็นเครื่อง Mercury ขนาด 200 แรงม้านะครับ รุ่น EFI ก็คือรุ่นหัวฉีดนะครับ เป็นเครื่องเก่าจากญี่ปุ่นฮะเพราะดีเรามีงบประมาณที่พอจำกัดนะครับ ตอนแรกก็อยากจะเล่นเครื่องใหม่นะครับ แต่ว่าเครื่องใหม่ราคาสูงมากๆนะครับ แล้วก็ยิ่งเครื่องสี่จังหวะยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เลยฮะ เราก็มีกำลังเท่านี้ก็เล่นแต่พอเพียงแล้วก็พอตัวนะครับ ผมก็ไปหาผู้ใหญ่ใจดีเขาก็แบ่งขายมาให้ในราคาที่พอไหวนะครับ ผมก็จะต้องนำมาแก้ไขและปรับปรุงซ่อมแซมเอากลับมาให้ใช้งานได้นะครับ ผมก็ตกลงซื้อขายกับเขานะครับว่าเครื่องนี้เขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะฮะเราก็เอามาฮะแล้วก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดแล้วก็ มาเปลี่ยนอะไรต่างๆทำให้เครื่องสมบูรณ์อีกครั้งครับ
ครับ จากการที่เราไปเอาเครื่องมาจากที่บ้านป่าสักนะครับ เราก็เลยมารื้อเลยครับ มาเช็คสภาพทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ ดูสิว่ามันมีความสกปรกมากน้อยเพียงไหนนะครับ จากการที่เอาเครื่องมานะครับ ตอนแรกก็หมุนไม่ติดนะฮะตอนนี้เครื่องหมุนได้แล้วครับ ปกติแล้ว ความหนืดของตัว ไดชาร์จเนี่ยครับมันหนืดมากครับ ตอนแรกไม่หมุนเลย ตอนนี้เริ่มหมุนแล้วครับ แล้วผมก็หยอดน้ำมัน โอโตลูไป ในช่องนี้นะครับลองหมุนไปให้ เอามืออัดดูนะครับ มีแรงอัด เรานี้เราก็จะถอดไอ้ตัวนี้มาดูกันนะฮะว่าหัวฉีดเป็นยังไงบ้าง เราจะเช็คหัวฉีดก่อนนะครับ ครับด้านในก็ออกมาแล้วนะฮะก็ อันนี้ก็เป็นลูกลอย
เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ดูสภาพแล้วก็ลองเช็คไฟฟ้าดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามอเตอร์แรงดันสูงของหัวฉีดนี้เสียนะครับ
เศษอะไรเข้าไปค้างอยู่ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราทำความสะอาด แนะนำ ไม่มีแล้วฮะมีแต่น้ำ ขังเข้ามาอยู่ตรงนี้ ครับหลังจากถอดออกมาแล้วฮะก็สภาพเครื่องด้านในก็เป็นแบบนี้นะครับ ข้างบนก็สะอาดดีครับ ด้านล่างก็ดูเลอะเทอะ นะครับ เพราะว่าน้ำมันน่าจะเข้าตรงช่วง ด้านบนเนี่ยครับ
เราก็เริ่มฉีดทำความสะอาดนะครับคราบสกปรกที่มันฝังอยู่นะครับ โดยใช้น้ำมันผสมกับโอโตลูปนะฮะและฉีดแล้วก็เอาแปรงทำความสะอาดเดี๋ยวเอาลมเป่าฮะและให้มันสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย
จากการถอดแผ่น ด้านหน้าตรงหัวฉีดนะฮะตรง นี่ฮะเรามาดูโอ้โหสภาพข้างในนะครับ แต่โชคดีอย่างหนึ่งครับ ถือว่าโอเคครับถ้าเป็นสนิมแล้วยุ่งเลยครับ ทำความสะอาดกันฮะ นี่ดูสิครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนประเก็นใหม่ เกนตัวนี้มันขาดเดี๋ยวเราซื้อประเก็นมาเปลี่ยนใหม่นะครับครับถอดออกมาแล้วฮะทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ ก็สะอาดมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ประเก็นขาดนิดนึงเดี๋ยวเราคงจะต้องไปตัดประเก็นเพิ่ม นะครับมาเปลี่ยนประเก็นใหม่เรามาลองดูนะครับดีด้านในไม่ขึ้นสนิมมากนะครับอันนี้ก็คือยังสวยอยู่นะครับ โอเคห้องเครื่องก็ยังดูสะอาดสะอ้านนะครับ ดูจากสายตานะครับเพลาข้อเหวี่ยงก็ยังไม่เป็นสนิมอะไร นะครับ
ผมก็ไปตัดที่ร้านไทยประเก็นเนี่ยนะครับก็พอดีจังหวะดีนะฮะไม่มีงานผมก็เลยตัดแป๊บเดียวก็ได้ครับ
นี่ตัดเรียบร้อยแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ แต่ตอนนี้เราเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับปั๊ม ที่ว่าอยู่ในกล่องหัวฉีดตรงปั๊มนะครับครับคือตัวนี้นี่เองฮะตัวนี้เสียหายฮะก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวใหม่ฮะ GSS 436 นะครับ เวลโบฮะปั๊มยี่ห้อเวลโบอ่านผิดหรืออ่านถูกก็ไม่รู้ฮะแต่เป็น Mercury ฮะติดมากับเครื่อง Mercury USA โอเค งั้นเดี๋ยวฝากติดตามรับชมฮะเดี๋ยวเรามาดูสิครับว่าเครื่องนี้จะคำรามไหมเอ่ย มาเขี่ย มีไฟนะ มีไฟ ถือว่าใช้ได้ครับ เป็นไดสตาร์ทของเขานะครับ Mercury ใช้ได้สมบูรณ์ครับ นะครับไล่เป็นจุดๆไปครับแล้วก็ค่อยหาดูว่าอันไหนมันเสียแล้วก็ซื้ออะไรมาเปลี่ยนครับ
ถ้าอะไรเราหาไม่ได้นะครับเราก็มาสั่งที่ซีดพัทยาเขาหาให้เราได้ครับ ไหนๆก็ถอดทั้งทีนะฮะผมก็เลยเช็คลีดนะฮะว่าดูดิว่าความสมบูรณ์ของลีดมันเหมาะสมในการที่ใช้งานได้ต่อไปอีกไหมนะฮะเลยเอาถอดมาซ่อมบำรุงครับ มาลงมือทำความสะอาดลีดเลยฮะอันนี้ before นะครับเดี๋ยวเรามาดู after กันครับว่าเป็นสภาพยังไงครับ
ก็โอเคผ่านแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ตัวเล็กๆก็พอได้ครับแต่ตัวใหญ่นี่ไม่เคยมีประสบการณ์เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า เราจะเอามาใช้งานได้อีกหรือไม่นะครับนี่ไม่มีแสงนะช่อง โอเคเลย ทั้งหมด6ตัวผ่านแล้วนะครับมาประกอบกัน โปรแกรมก็ไปตัดมาอีกแล้วนะครับ
จากเบื้องต้นที่ถอดลีดออกมานะฮะสภาพก็ดูที่จะเสียหายนะครับก็คือเพเยอออกมาแล้วก็มีสิ่งสกปรกติดแผ่นลีดแล้วก็น่าสัมผัสมากมายนะครับตอนนี้เราก็แก้ไขแล้วเราก็เอามาติดตั้งให้เหมือนเดิมแล้วก็เช็คทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเรามาลองดูกันสิครับว่าสภาพจะเป็นอย่างไรครับ เมื่อเรานำกระแสไฟ 12 โวลต์เข้าสู่เครื่องนะครับแล้วก็เช็คข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงก็หมุนและทำงานได้ดีนะครับแล้วก็ไม่มีไฟ spark ลัดวงจรก็ถือว่าเครื่องเริ่มจะสมบูรณ์แล้วครับ ไฟก็เข้าสมบูรณ์ดีนะครับแต่เดี๋ยวเราประกอบเครื่องให้สมบูรณ์แบบครบวงจรแล้วเรามาลองมาสตาร์ทเครื่องกันครับ สัญญาณแม่เหล็กที่ออกมาเข้ากล่องนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเสียหรือเปล่าครับผมก็ลองเช็คดูนะครับ
ผมก็เริ่มเช็คเซ็นเซอร์นะครับ ไฟมันก็ออกสัญญาณมันก็ออกมา 327 โอห์มนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียนะครับ แต่ทำไมไฟไม่ออกหัวเทียนนะ ผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญนะครับ ก็เลยจะต้องพาไปที่ซีดนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่ซีดนะครับ เราเอาเครื่องมาให้พี่ที่ซีดเขาลองทำดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ลองมาติดตามรับชมกัน พอมาถึงนะครับ พี่เขาก็เช็คเรื่องระบบไฟเลยครับว่าไฟออกมาไหมนะครับ
แจ เปิดใจครับ ปั๊มทำงานนะ อาร์สตาร์ท
เย้ไฟมาแล้วครับนี่แหละครับของจริงตัวจริงนะครับก็โหสบายใจไปได้เยอะเลยนะครับผมก็คิดว่ากล่อง ECU จะเสียนะครับมาที่นี่เขาก็บอกไม่เสียสมบูรณ์แล้วครับ ลุ้นแทบแย่ถ้ากล่องเสียเนี่ยหลายสตังค์เลยนะครับ เพราะเขามีอุปกรณ์ทดลองทดสอบนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องที่จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ของเราเนี่ยครับเอาเครื่องมาจากที่ญี่ปุ่นมือสองนะครับเราก็ไม่รู้ว่าไออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะหายไปเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ที่เราหามาได้ก็บางส่วนนะครับแต่พี่เขาบอกว่ามันก็มีอะไรที่ยังไม่ครบต้องตามหาให้ครบและเอามาใส่ให้สมบูรณ์นะครับแต่เครื่องดูแล้วก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไร พี่เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าผมมาโชคดี ผมซื้อเครื่องมือสองมานะครับก็ซื้อมาได้เครื่องที่ดีนะครับมันมีอยู่ล็อตหนึ่งนะครับที่ญี่ปุ่นเกิดสึนามินะฮะแล้วก็มีผู้จัดนำเข้ามานะครับในเมืองไทยเนี่ยครับก็เป็นเครื่องที่จมน้ำนะครับแล้วก็ปัญหาเกิดเยอะมากนะครับก็ดีที่เราไม่เจอล็อตนั้นนะครับก็ถือว่าเราโชคดีจริงๆครับเครื่องสมบูรณ์แบบเรามาดูสิครับว่า EFI 200 แรงของเราเนี่ยจะกลับมาใช้งานแล้วก็จะกลับมาสมบูรณ์ได้อีกครั้งหรือไม่นะครับฝากติดตามรับชมครับ แต่ช่างที่ซีดนี้เขาก็บริการดีนะครับให้คำแนะนำและปรึกษานะครับแล้วก็บอกปัญหาเงื่อนไขต่างๆให้เราดูเป็นพอสังเขปนะครับว่าถ้าเราเล่นเครื่องพวกนี้เราจะต้องเรียนรู้อะไรยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เจอ2ช่างใหญ่นะครับช่างหนึ่งก็คือพี่มิตรนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือพี่ฝนนะครับก็ให้คำแนะนำในการเล่นเรือเพราะว่าผมยังมีแต่เครื่องเล็กนะครับเครื่องใหญ่ขนาดนี้ผมไม่เคยมีมาก่อนและเครื่องนี้ผมนำมาจาก มือสองจากญี่ปุ่นนะครับแบ่งซื้อเข้ามานะครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรที่ขาดไปบ้างแต่ที่พี่ก็บอกว่าเครื่องนี้อะไรขาดไปพอสมควรก็คงจะไม่เยอะแล้วละฮะว่าเครื่องดูแล้วน่าจะสมบูรณ์แต่ขอเวลาเช็คให้สมบูรณ์และ 100% จากซีดดีกว่าครับให้ออกมาแล้วได้มาตรฐานชัวร์มั่นใจที่ซีดเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ชายทะเลนะครับที่พัทยานะครับแดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับครึ้มๆดีฮะ บรรยากาศก็ดูแล้วก็เงียบๆนิดนึงฮะแต่ก็โอเค ก็ยังมีร้านรวงที่มาเปิดนะครับทำธุรกิจกิจการกันนะฮะ นี่ฮะก็มีเด็กเยาวชนมาเล่นกันบ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมแล้วคราวที่หลังนี่เราก็จะมารับเครื่องกันที่ซีดนะครับอันนี้ผมเอาเครื่องมาเช็คที่ซีดเลยดีกว่าครับเพื่อความชัวร์นะฮะ ครับตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาเพิ่มแล้วนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นเซ็นเซอร์วาล์วปีกผีเสื้อนะครับของผมไม่มีพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือพี่ช่างเดี่ยวนะครับเขาอยู่แถวนครปฐมนะฮะก็แบ่งมาให้นะครับอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็นี่ก็คืออุณหภูมิอันนี้2ตัวนี้เราก็ไม่มีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเปิดวาล์วต่อจากตัวนี้นะครับมันจะมีกระเดื่องแทงเข้าไปเปิดวาล์วเซ็นเซอร์ตัวนั้นนะฮะแล้วอุณหภูมิความร้อนพวกนี้อุปกรณ์ต่างๆอันนี้ก็คืออุปกรณ์ ชุด เกียร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์เกียร์ว่างนะครับเมื่อที่เข้ามาของผมมีนะครับแต่ว่าสายมันขาดไปนะครับพี่เขาก็ใจดีแบ่งมาให้นะครับอันนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาครบแล้วฮะยังไงเดี๋ยวเราส่งไปที่ซีดพัทยานะครับ ครับก็ยังไม่เสร็จดีนะครับก็ลองทำไปเรื่อยๆนี่ก็ มัวแต่วุ่นแต่วายแต่เครื่องกันครับอันนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ได้มาประมาณนี้แล้ว ไงก็เดี๋ยว เราติดตามรับชมฮะได้มาประมาณนี้เอง
ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ